สวัสดีครับ ผม wai4th ตอนนี้เราอยู่ในเกม Terraria เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม วันนี้จะมาเล่น อีเวนต์ Pumpkin Moon กันนะครับผม อีเวนต์ Pumpkin Moon นะเป็นกิจกรรมหนึ่งในเกมที่ add เข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับผม ผมค่อนข้างมั่นใจว่า add เข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะฮะ แล้วก็นะครับผม เราเล่นสาย mage ครับ เราก็จะลองนะฮะใช้อาวุธใช้นู่นใช้นี่ของสาย mage ดูนะฮะ ซึ่งก็ที่เราจะใช้ก็มี Shadow Beam มี Magnet Sphere นะ แล้วก็ Razorblade Typhoon ซึ่งยังไม่ได้ตีบวกเลยด้วยซ้ำนะครับผม ขี้ลืมมากฮะ ยังไม่ได้ตีบวกเลยนะฮะ ลืมครับผม เราต้องฆ่าไอ้เจ้าตัวเล็กๆนี่ให้ตายให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่กิจกรรมมันจะได้ผ่านไปไวๆ แล้วเราก็จะได้เจอบอสมากขึ้น เราก็จะได้เอ่อมี drop มากขึ้นนะครับผม แล้วอีเวนต์ต่อไปไม่มาเหรอ ฮะ Pumpkin Moon นี่มันต้องอยู่ที่บ้านเปล่าวะ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ มัน มันทั่วโลกป่ะ ทั่วโลกเนาะ ทำไมมันไม่ค่อยเกิดเลยอะครับ ผมไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวบินขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวที่บ้าน ปกติเล่นมันก็บินไปทั่ว map ไม่ใช่เหรอวะ นะฮะ นี่ไม่ค่อยมาเลยครับ แป๊กเหมือนตอนที่สู้กับไอ้บอสอีกแล้วนะครับผม หรือเพราะว่าแม่งทานตะวันเยอะครับ นะฮะ ผมแม่งวางทานตะวันทั่วโลกเลยนะฮะ เดี๋ยวทุบออกก่อนครับ สงสัย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีตัวอะไรเกิดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวจะมันจะเช้าซะก่อนนะ อีเวนต์นี้จะจบตอนเช้านะครับผม ก็คือหกโมงเช้ามั้ง ไม่ก็ไม่ก็เจ็ดโมงเช้าครับ น่าจะเจ็ดโมงเช้านะฮะ ซึ่งเราก็มีเวลาบอกอยู่นะ เพราะว่าผมเอาเวลามาวางแล้วเรียบร้อยนะครับผม มอนรีบๆมากันหน่อยสิวะ ปกตินี่มันแบบมันมารัวๆเลยไม่ใช่เหรอพวกเนี้ยฮะ นี่ยังไม่จบเว็บหนึ่งเลยเนี่ย ตายตายตายให้หมด ตายให้หมด ตายให้หมด ต้องตายให้หมด ตายให้หมด ต้องตายให้หมด เนี่ยครับ เรามี buff อะไรที่มันป้องกัน monster เกิดหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจ นะฮะ ยูสามา set up ที่ทะเลเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดเลยเนี่ย ดูดิ เสียใจอ่ะที่พูดเนี่ยเสียใจ เกิดมาทีหน่อยๆอย่างเงี้ย ปัดโถ โอเค โอเค ตอนนี้มี Scarecrow กับ Splinterling เกิดแล้วนะฮะ โอเคครับ เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับผม โอเค เริ่มมากันเยอะแล้วฮะ เออ อย่างงี้ค่อยพอใจหน่อยนะครับ Shadow Beam นี่มันทะลุกี่ตัวไม่รู้ อ่า ฝนจะตกนะครับผม ไม่แน่ใจว่า ตากผ้าไว้หรือเปล่านะไม่อาจต้องหยุดกลางคันนะฮะ ต้องพักกล้องไปเก็บผ้าก่อนนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกแหละว่าดูแลตัวเองบ้างแต่ที่จริงผมไม่ค่อยแคร์เกี่ยวกับพวกคุณเท่าไหร่ตายเถอะเป็นโรคไปซะ เราเล่นนะครับผม ต้องดูแลตัวเองแน่นอนครับผมแม่งสอบครับช่วงนี้นะฮะหรือว่าอยู่ที่ทะเลแล้วแม่งแม่งไม่ไม่เกิดกันครับผม นะต้องมายืนแถวนี้เหรอครับ กูก็ไป set up ซะนี่เลยข้างบนนี่เลยเป็นไงล่ะ เหรอครับไม่เกิดที่ทะเลกันเหรอวะ กูเราไม่เข้าใจเนี่ยครับต้อง เสียเวลากันมาเยอะแล้วครับต้องรีบหน่อยฮะ อ่ะยืนตรงนี้อุ้ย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  เราจะยืนอยู่บนไอ อะไรวะเขาเรียกว่า ยู เอฟ โอ ก็ได้ครับ ก็ได้ผลดีนะฮะ นี่ครับเราก็ปล่อยของไปฮะ เออได้รัวเลยว่ะ ใช้ไทฟูนดีกว่าเนอะ รัวมาก เหมือนว่ายืนอยู่ตรงทะเลแล้ว ตัวไม่ค่อยเกิดครับผมนะพอมายืนตรงนี้มันก็เกิดธรรมดาปกติเนี่ยเนาะ รู้งี้กูมา set up ตรงนี้ดีกว่าที่มันก็โล่งๆพอกันปัดโท เสียเวลากูแต๊ะแต๊ะ Morning Wood เกิดแล้วครับผม wave นี้ฮะ wave สี่ Morning Wood อันนี้ก็พอจะแสบสันอยู่นะครับผม แต่ตราบใดที่เรายังปล่อยยิงอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเป็นปัญหาครับโอเคครับ เริ่มมากันแล้วนะฮะเริ่มมากันแล้วครับผมเราจะให้รัวกว่านั้นก็ ใช้ปืนนี้ครับ อันนี้แป๊บเดียวตายแน่นอนนะครับผม ชอบรัวๆแบบนี้มากพอๆกับเลเซอร์ไพที่ได้จาก อีเวนต์ อีเวนต์เอ่อคริสต์มาสนะครับผม pumpkin Moon นั่นเองสงสัยต้องมายืนตรงนี้จริงๆครับ กูก็เนาะกูก็ไป set up ซะสวยงามเลยตรงนู้นอะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะผมไม่ผมไม่รู้ ไม่รู้ก็ได้รู้แล้วตอนนี้ หรือที่น้องคนไหนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นะก็มาบอกให้ทราบนะฮะ โอเคเลือดเราก็มี drop อยู่ทั่วไปนะฮะเรายังไม่ต้องกังวลเรื่องเลือดเท่าไหร่นักตอนนี้นะครับผม โอเคฆ่าก่อนเลยครับ Morning Wood นะฮะ ฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่ากูนะครับโอเคยิงอีกแล้ว เย้เฮ้เย้เฮ้ เนี่ยพอยิงใหม่เราก็ต้องเราปืนมันก็จะช้าใหม่ไงครับผม ทำให้ปืนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการป้องกันตัวโดยไวนะครับ สู้ไทฟูนไม่ได้ครับมันจะยิงเร็วกว่านะฮะ Morning Wood ลากอยลากอยอุ๊ยสองตัวเหรอสองตัวเหรอ อย่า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 ขอเลือดขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อย่าทำกันอย่างนี้ถ้าเธอไม่แคร์ เดี๋ยวเลือดข้างล่างเราเก็บ เก็บไว้ใกล้ตายแล้วกันครับเอาเอาเลือดเล็กๆแถวนี้ไปก่อนนะฮะ อีกตัวพวกนี้นี่ก็เนาะ มาแล้วผมบอสเจ้ากรรมนะฮะบอสเจ้ากรรมนะครับผม ตอนนี้เราไปเก็บหงเก็บฮิวบ้างก็ได้นะฮะอุ้ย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 รัวว่ะรัวว่ะเฮียขอเลือดหน่อย แป๊บเดียวก็ตายครับใช้ปืนนี้นะฮะ ปืนนำโชค อันนี้ก็มาเกิดกันแล้วนี่ครับแถวนี้นะฮะ ไหนมึงอยู่ไหนมึงมามึงมา เฮ้ยแสงแสงเลเซอร์มันเปลี่ยนเปลี่ยนครับพอยิงอย่างนี้นะฮะมันออกสีม่วงๆด้วยครับผม ไหนว่าบอสบงบอสหน้าไหนไฟแรงเฟอร์อะตอนเนี้ย มาเหอะกูไม่กลัวมึง สงสัยไปอยู่แถวทะเลครับไม่มีตัวอะไรเกิดเลยฮะ นี่ต้องมายืนแถวนี้ครับผมต้องมาบินแถวนี้ฮะ บอสไม่เกิดวะเฮ้ย เราได้ของอะไรมาบ้างเนี่ยมี banner ครับผม โอเค แค่ได้ banner ก็ดีแค่ไหน มันเจอทรมานทรมาน เดี๋ยว Shadow Beam ผมไม่น่าใช้แล้วน่าจะใช้สองอันนี้หลักๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้กี่กี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้ครับเพิ่ง wave แปดเองครับผมผมว่า ทำสกอร์ไม่ค่อยดีนะโอเคมาอีกแล้วครับผม หลบครับผม ถ้าเราเห็นนะฮะเรามีสมาธิเราก็หลบได้ครับ เรียบร้อยครับตายไปอีกตัวแล้วฮะยังไม่เก็บนะครับผมเลือด รอไว้เลือดน้อยๆค่อยไปแถวที่บอสเพิ่งตายครับผม wave เก้านะฮะใกล้เช้าแล้วครับ ผมว่าเราเสียเวลาไปกับ การนั่งรออยู่ใน arena ที่เราจัดไว้นะครับผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เกิดตรงทะเลนะฮะบอสเรา จะเช้าแล้วครับฆ่าอะไรได้ก็ฆ่าครับตอนนี้นะฮะ อุ้ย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  damage หรอ damage หรออี Morning Wood คอยดักตรงพื้นอีกครับผม อุ้ยห้าสิบ damage ห้าสิบ damage กิน heal ก่อนก็ได้ไม่ไม่ว่านะครับผม wave สิบแล้วครับผม wave สิบนะฮะยิงพื้นไปก่อนครับแม่งเลงกูมาจากพื้นนะฮะ เลงพื้นไปก่อนครับยิงรัวๆครับสเปรย์ไปครับผมสเปรย์นะฮะ ฮอตเลสมาแล้วครับผม กูกะจะไปเก็บเก็บเอ่อหัวใจหน่อยนะฮะไม่ให้กูเว้นเลยนะครับผมมา หลบแบบดิจิตอลนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยอุ๊ย what the fuck boss get the fuck away from me อ่า pumpkin pumpkin มีตัวไหนที่ drop ของที่เราจะใช้ได้บ้างไหมเนี่ยนึกอยู่ ส่วนใหญ่ของ melee มั้งครับผม มีพวก bat อะไรไม่รู้แล้วครับเราใกล้ตายแล้วครับผม เราใกล้ตายอีกฮิตนี่อีกฮิตนี่มองโหน่งช้าช้าๆแล้วครับ ไม่ใช่นะครับน้องๆมองเท่งครับเมื่อกี้เป็นการเล่นมุกนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้หัวใจแล้วเดี๋ยวผมขอไปเอาหัวใจตรง ตรงนี้ก่อนนะฮะ เอ้ยทำไมไม่ drop ให้กูเลยเนี่ย Yo what the fuck Solar Eclipse เกิดอีกโอ้โหมึง อือหือ ไม่ให้พี่พักเลย แต่ wave นี่ไปได้ไม่ไกลเท่าที่ผมคาดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มีโซล่าครับผม ซึ่งน่าเบื่อมากนะฮะ ไม่มีใครอยากดูหรอกโซล่งโซล่าอะไรเนี่ย ขี้เกียจขี้เกียจทำ episode โซล่ามากเลยครับ ขี้เกียจฮะ มันไม่ค่อยมีของอะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปก่อนแล้วค่อยมาเจอกันแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคกลับมากันต่อกับเกม Terraria นะครับผม ไม่กี่วิที่ผ่านไปนะครับ ช่างน่าเบื่อเหลือเกินนะครับผม นะครับผมเลยจะมาเซต เอ่อ ผม set up เล็กน้อยใหม่นะครับผมแถวนี้ นะ แล้วก็เรียกอีเวนต์ อ้าวเฮ้ย ไอสัตว์ที่เรียกอีเวนต์ เดี๋ยวฮะรีบรีบเรียกด่วนเลยนะครับผม รีบเรียกด่วนเลยนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย ผมเก็บไว้ไหนเอ่ยครับ ผมเก็บไว้ใน ในนี้นะครับผม Pumpkin Moon แม่นะฮะ ยังไม่ได้ของอะไรอยู่ดีครับ ยังไม่ได้ของอะไรอยู่ดี แต่ตอนนี้ก็ มาเลยครับ รีบรีบเรียกรีบรีบ ไล่ให้มันไปนะฮะ อ่า ผมก็ตอนนั้นก็ลืมเปลี่ยนชุดเป็นชุดฮิลเลยนะครับผม จำไม่ได้ครับ ความความจำไม่ดีนะฮะ ความจำไม่ดีครับ ไม่ใช่สายประจำครับผม ไม่ใช่สายประจำนะฮะ ต้องให้อภัยกันหน่อยเนาะ เราก็ยิงปล่อยไอ้ typhoon นี่ไปเรื่อยๆเลยครับ มันจะได้ มันจะไปฆ่าตัวอะไรที่ไหนก็เรื่องของมันนะฮะ wave จะได้ไป เอ่อ ไว เท่าที่จะไวได้นะครับผม เท่าที่จะไวได้นะฮะ เออ ได้แบนนง banner มาก็ป่งแปะเอาเนาะ โอเค เริ่มมีพวกแบบตัววิ่งไวๆมาแล้วนะฮะ ยิงก่อนนำหน้าก่อนเลยครับ เออ wave นี่ไปเร็วขึ้นเยอะครับ เพิ่งสองทุ่มนะฮะ wave สี่แล้วนะครับผม Accessory โอเค ใส่ครบ ใส่ถูกต้องนะฮะ เต็มที่ครับ เต็มที่ เท่าไหนเท่านั้นนะครับผม ครั้งที่แล้วนี่เราไปหยุดที่ wave เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ wave แปดหรือเปล่า หรือว่า wave สิบเอ็ดนะ จำไม่ได้ครับผม แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเลขที่ผม ทำบ่อยๆนะครับผม เท่าที่เล่นสาย melee นี่ส่วนใหญ่ก็น่าจะประมาณ wave ยี่สิบห้านะครับ ที่เคยเล่นกับมีนนะครับ แต่ตอนนั้นมันของ end game นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะครับผม มีตัวอะไรบินยิงมานะครับผม เราก็จัดการอะไรมันทำร้ายกู อะไรมันทำร้ายกู มันเลือดเราเสียหน่อย เราก็เปลี่ยนไปเป็น ไปเป็นสายฮิลนะครับผม เพื่อที่จะชีวิตง่ายมากขึ้นนะฮะ เข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหมวก damage ครับผม แล้วก็ยิงต่อนะฮะ ยิงต่อเลยครับผม ผมกลับไปใช้ item นี้เพราะว่ามัน มันเล็งง่ายนะฮะ แล้วก็มันโจมตีเป็นวงกลมรัวๆใส่ศัตรูเราด้วยนะฮะ มันอาจจะให้ damage มากกว่าหรือเปล่าก็มิอาจทราบได้นะครับผม แต่เราก็ยิงยิงไปก่อนครับผม ยิงยิงไปก่อนเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย สายเวทเขาเขาใช้ item นี้ ตลอดนะครับผม แม่งใช้แต่อันนี้ครับ อ่า มาอีกแล้วนะฮะ มาอีกแล้วนะฮะ ไม่มีตัวอะไรบินบินมาครับผม มีตัวอะไรบินบินมานะฮะ ยิงครับ ยิงรัวๆครับผม เรื่องมันก็ลดไวเหมือนกันนะเนี่ยใช้อันเนี้ย ไวเท่าหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแล้วทำไมเฮ้ยทำไมอยู่ดีมัน dash วะเฮ้ยอย่า dash ไอสัตว์อย่า dash มึงอย่า มึงอย่า dash dash นี่เหมือนชื่อเกมเลยเนาะนึกไม่ออกเกมอะไรวะ เวลาเราใกล้ตายเราก็ค่อยเปลี่ยนชุดเอาครับทีนี้ก็ไม่ตายแล้วฮะ แต่อย่านิ่งนอนใจนะครับผมอย่าอย่าลืมว่าตัวเองสามารถฮิลได้ นะไม่งั้นก็จะ ก็จะโง่งมงายเหมือนผมนี่ผมไปตีบวก Razorblade มาเป็น mythical แล้วนะฮะระหว่างที่เพิ่งหายไป เพียงไม่กี่วินะครับผม ไปตีประมาณสิบกว่าครั้งมาครับได้ mythical มานะแล้วก็ใส่ ไอ้ dis discount card ด้วยนะครับผมเพื่อความอินดี้ในชีวิตนะฮะ โอเคครั้งนี้ wave เก้าแล้วครับผมกี่ทุ่มเนี่ยตอนนี้นะฮะ ตอนนี้สี่ทุ่มครับ เอ้ยห้าทุ่มนะฮะยังไม่เที่ยงคืนแล้วผมเราก็ได้เท่านี้แล้วก็โอนะพี่ว่าก็โออยู่นะ ก็โออยู่นะพี่ว่านะ ไอเทมนี้มันดีว่ะเนาะ มันรัวดีเนาะไม่ต้องเล็งด้วย ว่างั้นแหละว่างั้นแหละโอเค damage นิดหน่อยเราก็ เราก็เปลี่ยนนะครับผมเราเป็นสายเราเป็นสาย save นะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กลับคืนไงเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าไม่ใช่ขี้ๆนะครับผม wai4th เนี่ย เออไอ้ลูกกลมๆนี่มันมันโจมตีตัวเล็กๆเสร็จแล้วมันก็ไปโจมตีบอสต่อได้ด้วยไงเออมันดีตรงนี้แหละผมว่าเนาะ ดีโอ้โหตังตอนนี้เต็มพื้นเลยครับผม ไม่รู้ว่ามีไอเทมดีๆอะไรสักอย่าง drop หรือยังนะฮะ มี drop มั่งยังว่า แต่ว่าถ้าได้ Razorblade Typhoon แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะใช้อ่าไอเทมเวทอะไรต่อนะครับผม อันนี้คือแบบสุดยอดอะรักเลยอะรักเลย รักเลยนะครับ เราก็บินไปเรื่อยๆครับผมไม่ ไม่รู้หรอกครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะโอ้โหเลือดแป๊บเดียวนะเปลี่ยน เปลี่ยนด่วนจีไปสนีโจเลยนะผมแป๊บเดียวสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยนะครับผมเลือดเราแหมโอเคบอสตายพอดีครับเราก็ได้จิ้มน้ำผึ้งนิดนึงเพื่อความอินดี้ในชีวิตเล็กๆน้อยๆเราก็ฆ่าบอสกันต่อไปเลยนะครับผม wave ที่สิบเอ็ดแล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณสักตีสองได้หรือเปล่าครับผมอ่ะยังนะผมเพิ่งเที่ยงคืนนะ ยังไม่ตีหนึ่งแล้วผม ก็ประมาณตีหนึ่งก็ได้ก็ดีแล้วนะฮะ พื้นนี่เราก็คอยไปเก็บเอาของมาแล้วโอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้โห damage damage heal heal อยู่จ้ะยัง heal อยู่ยัง heal อยู่นะยัง heal อยู่ อุ้ยอุ้ยรัวๆอย่างนี้พี่ไม่ชอบรัวอย่างนี้พี่ไม่ชอบถึงว่าทำไมบอสเลือดลดเอ่อไม่ค่อยโหดสัตว์รัสเซียเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อเราใส่สายสายดูดเลือดอยู่นั่นเองพอมันใกล้ตายนี่มันไวขึ้นมากเลยนะผมสังเกตดูนะโอเคเรากลับไปใช้ ไอเทม damage แล้วผมเสียงมอนตายนี่เพียบเลยนะ เสียงมอนตายนี่เพียบเลย ระหว่างนี้ก็ฆ่าตัวเล็กๆไปด้วยครับ เพื่อให้ wave มันนะพัฒนาไปหน่อยนะครับผม เก็บ เก็บของตามพื้นกินครับผม เก็บของตามพื้นกินนะ วับโอ้โห เลือดเพียบ เลือดเพียบ แต่พี่ไปเสียบไม่ได้ โอ้ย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 แสบตูด แสบตูด หลายเอ้ย ได้ Raven Staff มาครับผม ไม่น่าใช้อ่ะ กูว่าไม่น่าใช้อ่ะ เรา ตอนนี้เรานั่ง ยู เอฟ โอ ตลอด เพราะฉะนั้นเราใส่ charm ดีกว่าครับผม นะฮะ ตอนนี้นั่ง ยู เอฟ โอ ตลอดเราก็ใส่ Equipment อย่างอื่นครับ อย่างโง่ครับผม ตอนนี้ Pumpkin Moon มาทีละสองตัวแล้วนะฮะ โอ้โห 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 มันนี่ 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 แล้วก็เลือดด้วยเล็กน้อยนะครับผม มอนตัวอื่นไม่ค่อยเกิดเพราะว่าเราไปอยู่แถวทะเลเยอะหรือเปล่านะ กลับมาแถวนี้หน่อยหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะหยุดทีนี่ไม่ได้เลยนะ ยู เอฟ โอ เนี่ย ตายแล้วตัวหนึ่งบอส ตายไปแล้วตัวหนึ่ง เคลียร์ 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 เร็วเร็วเร็ว โอ้โห เพียบเลยครับข้างล่าง มันโคตร เออ สรุปใช้ไอเทมนี้แหละครับ ผมว่าดีสุดแล้วฮะสำหรับ นวัตกรรมเทคโนโลยีเราตอนนี้นะครับผม เลือดเต็ม ห้าร้อยปุ๊บ กูกลับไปด้านซ้ายต่อนะฮะ โอ้บังอาจเสียบ บังอาจเสียบกู มึงเป็นใครมาบังอาจเสียบกู ยังไม่เช้าใช่ไหมเอ่ย ยังไม่เช้าใช่ไหม ตอนนี้ตีสองครับผม ตีสองนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ แต่ก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับผม โอ้โห ข้างล่างนี่มึงอะไรวะเนี่ย What the heck is going on my man What is going on เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บเลือดเล็กน้อย โอ้โห มึงมาดักหน้าบ้าน โอ้โห มาอย่างนี้ไม่ยกพวกตีเลยล่ะไอ้น้อง เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นหมวกฮิลก่อน พี่ไม่อยากตาย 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 ทำไมมันตามกูไวจังวะ ทำไมมันตามกูไวจังวะไอ้ตัวนี้ ตายแล้ว ตายแล้ว สงสัยใกล้เช้าแล้วมอนเริ่มโหดแฮะ โอเค พอเลือดเต็มปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็น damage ต่อนะครับผม รัวๆเลยจ้า รัวๆ เนาะ รัวๆเลย เน้นบอสแล้วครับ ตอนนี้พอ เอ่อ ตีสาม ตีสาม ตอนนี้เหลือแต่บอสเหรอ ตัวเล็กๆไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเหรอวะ ตัวเล็กๆเรา ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ laser machinegun จะเป็นไงบ้างครับ ดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะตายไวกว่านะครับผม แต่เราต้องค่อยๆ ต้องค่อนข้างจะประชิดตัวเลยทีเดียวนะ เพื่อที่จะให้ มั่นใจว่าโดนจริงๆ แล้วก็ตายไวๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเรากลับมาใช้ Razor Blade ดีกว่าครับ เพื่อความอินดี้ในชีวิตนะครับ เด็กๆ โอเค มีอะไรมาไม่รู้เยอะแยะครับผม พี่ขอเก็บก่อน เหมือนของเราจะเต็มนะฮะ เหมือนเห็นไอเทมแต่เราเก็บไม่ได้ แหมมันน่าช่างน่าเสียดายที่จริงๆได้ดาบด้วยนะครับ Horseman Blade นะฮะ แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเรายังสู้อยู่กับไอ้พวกบ้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะผม เราก็จะได้ไปดูของที่ drop มาจากอีเวนต์นี้ จากทั้งหมดการเสกสองครั้งนะครับผม ครั้งแรกนี่ถือเป็นว่าผิดพลาด ผิดเป็นครูครับผม ผิดเป็นครูนะฮะ ตอนนี้ก็ สี่ เอ เอ็ม ตีสี่นี่ถือว่าเช้าแล้วนะครับ โอเคของเราได้มาเยอะ ตอนนี้ขอพี่หวายขอแปะ banner ก่อนละกันนะครับผม ขอแปะ banner ก่อนเนาะ banner อะไรไม่รู้เยอะแยะนะฮะ แปะเล่นๆ แปะไปไม่ต้องคิดอะไรนะครับ เราได้ banner Splintering นะครับผม ได้เอ่อตัวอะไรไม่รู้เลยแปะไปก่อนเนาะ อันซ้ำก็แปะได้นะครับผม Scarecrow นี่ได้มาสามอันเพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับเอาแปะในที่เดียวกัน เดี๋ยวเอาไว้ episode หลังๆ เราค่อยไปจัดการ โอเค ได้เวลาดู loot แล้วนะครับผม ลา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 โอ้โห ดูดิ มันช่าง awesome อะไรเสียยิ่งกว่านี้นะผมใส่ปีกคืนได้แล้วฮะ รำคาญนะครับผมเดินช้าเหลือเกินนะฮะ ใส่ รองเท้าวิ่งไวอ้าวไม่มีอยู่ในตัวนะครับผม ไอทง item มีเราพลาดหรือเปล่าของเต็มอีกแล้วทิ้งหน่อยเห็ดนี่เก็บมาทำไมทิ้งไป ด้านขวานี้มีไข่แมงมุมนะครับผมมีไข่แมงมุม แล้วก็มี slime นะฮะหมดแล้วครับผม item เหมือนจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวขอไปเช็คด้านซ้ายอีกทีนะครับผมระหว่างนี้เราก็จะเปิดดู Inventory ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เอ่อ ที่เราได้มานะครับผมมี Pirate Map ไม่เกี่ยวนะฮะ มีรองเท้าเป็นชุดนะครับผมมี Raven Staff นะครับผมเสกออกมาก็จะเป็นนก อีกาแบบนี้ ซึ่งแค่ สี่สิบสาม damage นะฮะ ของเรามัน หกสิบเจ็ด damage แล้ว mythical นะ เพราะนั้นเราก็ไม่น่าจะใช้ Spider Egg เป็น เป็นตัว เอ่อ เป็นตัว เป็นเพื่อนเรานะผม ใส่ช่องนี้ปุ๊บ ก็กลายเป็น แมงมุมวิ่งตามเราเท่ไหม มีใครอยาก มีแมงมุมเป็นเพื่อนไหม ผมมีปลาบินดีกว่านะครับผม แล้วก็ Stake Launcher นะผม stake stake ไม่ใช่สเต็กนะครับผม stake ยิง ไวนะผม เอ่อ ผมไม่ค่อยเห็นมีใครใช้ แต่ก็แรงอยู่นะฮะ ก็แรงอยู่ อันนี้ Horseman's Blade นะครับ เป็นไอเทมสำหรับสาย melee นะครับ เป็นดาบที่เถียงกันอยู่กับ กับใน community ว่า เอ่อ Terra Blade กับอันนี้อันไหนดีกว่ากันนะครับผม แปดสิบแปด damage สำหรับ เอ่อ สายที่ไม่ได้เติมอะไรด้าน melee มั้ง ก็เติมอยู่ครับ มีของ เอ่อ accessory เติมอยู่ แล้วก็ แล้วก็ Black Fairy Dust อันนี้เอาไปทำปีกได้ ซึ่งไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ปีกแฟรอน ฟิต ฟิตรอนเราดีที่สุดแล้วครับผมว่านะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีแล้วครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับไอเทมของของอีเวนต์นี้นะ เออเรายังไม่ได้ Bat Scepter นะฮะ ซึ่งผมคง เอ่ออาจไปเก็บหลังไมค์มั้ง แต่ผมไม่ค่อยอยากได้ Bat Scepter เท่าไหร่นะฮะ เป็นไอเทมเวทก็จริงแต่ จริงไม่ค่อยเห็นมีใครใช้ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยด้วยแหละ เท่าที่ไอเทมตอนนี้ที่เรามีนะ อาจจะสู้ไปถึง Moon Lord เลยก็ได้นะครับผม ไอของที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ Lord of Discord นี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับผม ช่วยว่าเออเราไม่ค่อยได้ใช้ Lord of Discord เลยเนาะตอนสู้บอสในอีเวนต์นะครับผม แต่นั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเกม Terraria ใน episode นี้นะครับผม เจอกัน episode หน้าไม่รู้ episode ไหน หลับฝันดีมีฝันเปียกอย่าลืมไปเจอกันบน เฟซบุ๊ค นะครับ แล้วเจอกันนะครับผม wai four th ขอขอบคุณมากที่ดู episode นี้ บ๊ายบาย
Love.